ใส่ ตัว กะเพรานะครับต้นหอมผักชีลงไปนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็จะมีพวงไข่นะครับอันนี้ก็มีไข่ติดมาด้วยนะนะครับเดี๋ยวจะใส่ไปทั้งหมดเลยครับ ดูครับโอ้โห ดู เครื่อง สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับก็ได้พาเพื่อนๆนะครับมา ทำกับข้าวอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นเมนูนะครับแซ่บๆนะครับ เร่งด่วนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอนำเสนอ นี่นะครับ จะต้มยำพวงไข่ไก่นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับแล้วก็แซ่บๆไปด้วยกันนะครับมาแนะนำวัตถุดิบกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีพวงไข่นะครับอันนี้ก็มีไข่ติดมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะใส่ไปทั้งหมดเลยครับ นี่ครับพวงไข่นะครับแล้วก็จะมีรังไข่และมีเนื้อไก่ติดมาบ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆนะต่อมานะครับ ก็จะมีตัวช่วยนะครับวันนี้ก็ใช้เป็นคนอร์ต้มยำหนึ่งก้อนนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็จะมีหอมหัวแดงนะครับ มะเขือเทศนะครับ
โอเค
ต่อไปก็จะเป็นพริกนะครับแล้วก็นี่ครับขาดไม่ได้เลยครับก็เป็นลูกมะนาวนะครับมะนาวเดี๋ยวเอาไว้ตัดเปรี้ยวสักหน่อยนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องต้มยำนะครับก็ไป ตะไคร้นะครับสักสามหัวแล้วก็ข่าสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเพิ่มเติมนะครับโดยการใส่ใบกะเพราไปนิดนึงนะครับเพื่อ รสชาติที่ จัดจ้านขึ้นนะครับเพื่อดับกลิ่นข้าวนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับในเมนู วันนี้นะครับ ต้มยำพวงไข่สุดแซ่บครับผม ครับเดี๋ยวเราก็มาเตรียม ซอยนะครับวัตถุดิบของเรานะครับ นี่ครับ ซอยตะไคร้นะครับ แล้วก็ข่าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาซอยข่าตะไคร้นะครับเพื่อนๆ ซอยข่าตะไคร้นะครับเพื่อนำลงไปต้มนะ โอ้ข่าแก่ ข่าข่าเหลืองนะครับที่ซื้อมาก็จะ แก่นิดนึง ข่าเหลืองแก่ก็รสชาติเขาจะ จัดจ้านนะครับ ไคร้นะครับ ซอยเป็น ใหญ่ๆไปเลยนะครับ ซอยหรือจะบุบก็ได้ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพริกก็ซอยนิดนึง เดี๋ยวเรานำลงไปต้มนะครับ ไป แล้วก็ หอมแดงนิดนึง อืม วันนี้ก็ได้ รากผักชีมาด้วยนะ นิดหน่อยนะครับ ตุ๊บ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 โอเคเดี๋ยวเรานำลงไปต้ม นะครับ เดี๋ยวคนอร์ก้อนก็ใส่ลงไปนะครับหนึ่งก้อนเรียบร้อยนะครับ หลังจาก หลังจากน้ำเดือดสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆเราก็นี่เลยครับจะนำเครื่องปรุงเราเทลงไปครับ ใส่ อีกชุดลงไปครับ เป็น มะเขือเทศแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ นี่เลยครับเดี๋ยวรอเดือดนะครับเราจะได้ใส่ไข่ พวงไข่ไก่ลงไปครับ นี่เลย ได้เวลาเติมไข่ลงไปแล้วนะครับเนื้อไก่ลงไปก่อนนะครับ อันนี้พวงไข่ของเรานะครับพระเอกของเรานะครับใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะครับเพื่อนๆ ปล่อยให้เขาเดือดเองนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาขั้นตอนการปรุงรสนะครับผมก็ใส่แค่ ผงปรุงรสนะครับรสดีแล้วก็ ตัว ผงชูรสนิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็หน้าตาต้มยำพวงไข่เราก็เริ่มน่ารับทานแล้วเดี๋ยวเราไปปรุง รสกันสักหน่อยนะครับถ้าเพื่อนๆมี อยากใส่พวก ตัวน้ำพริกเผาก็ได้นะครับเพื่อนแล้วแต่ชอบครับเดี๋ยวเราเติมน้ำปลาไปอีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็ชิมครับ ครับเดี๋ยว จะเสริมรสชาติด้วย พริกเผาครับ เอ้ยน้ำพริกแห้งพริกแห้งครับเพื่อนเนี่ย เพราะว่า ให้เขา รู้สึก เผ็ดร้อนขึ้นมานิดนึงนะครับ ครับหรือว่าเพื่อนๆไม่มีพริกแห้งก็จะเป็น พริกผงก็ได้ครับ ดูครับความน่าอร่อย ดูความน่ารับประทานนะครับเดี๋ยวเราจะ ดูครับโอ้โห ดู เครื่องเครื่องเน้นๆนะครับเดี๋ยวเราจะ ใส่ ตัว เครื่องปรุงชุดสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะปิดเตาครับครับหลังจากที่ ต้มเราสุกดีแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยได้ที่แล้วเราก็ ใส่ตัว กะเพรานะครับต้นหอมผักชีลงไปนะครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็จะปิด เตาได้เลยครับเดี๋ยวเรา ค่อยบีบมะนาวนะครับตอนตอนยกลงเตานะครับ แล้วก็ เสิร์ฟทานไปพร้อมๆกันนะครับ ลุย หลังจากเอาลงเตาแล้วหน้าตาเขาจะประมาณนี้นะครับเพื่อนดู เนื้อไก่นะครับแล้วก็พวงไข่พระเอกของเราวันนี้นะครับดูครับ ว้าวเลยนะครับ สุกดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา เดี๋ยวเราก็จะบีบมะนาวนะครับมะนาวก็บีบตามใจชอบเลยนะครับเพื่อนๆชิมรสก็อยากได้ นี่ครับ อยากได้เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะครับ ผมบีบบีบสัก ครึ่งลูกก่อนนะครับ บีบแล้วเราก็ คนแล้วก็ชิมได้ครับ เราก็ชิม ดูดูพวงไข่พวงนี้ครับ ว้าว เดี๋ยวชิมปรุงรสเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยนะครับไปรับประทานกันนะครับเพื่อนๆ ดูครับ ต้มยำพวงไข่ รสชาติ จัดจ้านในวันนี้นะครับเพื่อนๆโดยมีพวงไข่เป็นพระเอกนะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับตามให้กำลังใจรับชมนะครับ สำหรับมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับก็ มีแต่กิจกรรมดีๆนะครับกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะครับกิจกรรมดีๆนะครับ พาเพื่อนๆทำนะครับ แล้วก็นำเสนอนะครับกิจกรรมท่องเที่ยวการทำอาหารนะครับการใช้ชีวิตการทำการเกษตรนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมให้เพื่อนๆมีพลังกายพลังใจที่ดีนะครับในการใช้ชีวิตนะครับ ว้าวนะครับ ดูครับ สำหรับวันนี้นะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลาไปด้วยต้มยำพวงไข่สุดแซ่บนะครับ นี่เลยนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ พวงไข่เน้นๆแซ่บๆครับผม